สบายดีสบายดีพ่อแม่พี่น้องปองปายเบิดสุขุสุคนเด้อ
สบายดีท่านผู้ชม
อ่ะ
มาตัดภาพ
สบายดีและสวัสดีค่ะ
โอ้คิดว่าลืมแล้วเนาะ
<laughs> ยังบ่ได้เฮ้ย
คิดว่าลืมได้คำเว้าคำนี้เนาะ
ยังอยู่
เอา
FC ท่วงเด้อมื้อนั้นเด้อ เออหลายหลายหลายคลิปแล้วบ่ได้เห็นเพิ่นว่าบ่ได้เว้าคำนี้
โดย
น้อง
เอาน้อง
ว่า
พิมพ์
พิมพ์ดิ
แล้วเด้มื้อนี้เด้
สบายดี
และสวัสดี
พุ่นเด้อทั้งแม่พุ่นเด้อเอาเด้อ
สบายดี
สบายดีหมดสุขุสุคน
สวัสดี
พบหน้าพบตากันมื้อนี้
มื้อนี้อัน
ตัดภาพมากันนั่งพาเข้า
ลงมา บ้านวังคูนเนาะ แต่ก็มาแวะเข้าน้องตุนเลย
แมน
โดย
อัน
เมื่อวานนี้ไปดองเนาะมามื้อนี้มาหาน้องตุน
อื
มาตัดภาพมาก็เห็นนางปลาเข้าเลยได้
ม
กินตำมานั่นกินตำเส้น
ตำข้าวปุ้น
ตำข้าวปุ้น
ฝีมือผู้ใดล่ะ
ซื้อ
ฝีมือตลาด
คือบ่ซื้อมาตำเอง
ซื้อเลย
บ่ตำเองเพราะว่ามัน
มันต้อง
ซื้อ
ซื้ออุปกรณ์มาซื้อแน่มันก็เลยแบบนี้
หา
เครื่องปรุงบ่มีว่าซั่นซะ
10,000ก็ แมนอันนี้ซื้อ10,000ก็ได้มาเป็นแบบนี้
แซ่บบ่ล่ะ
ก็ว่าเรื่องแซ่บบ่มันก็บ่ได้แซ่บก็กินไปเฮาซื้อมาแล้วน้องตุน
แม่น
น้องพิมพ์เนาะ
โดย
<laughs>
ห้องน้องพิมพ์นี่เบิ่งนี่หานเดียวกันแต่คนละสีสันจะเบิ่งนี่
มาเด้อมาเด้
อันนี้ยังคล้ายๆแน่ตัวนี้
อ
ตำคือนั่นเนาะตำแบบคือบ่อยากใส่เครื่องปรุง
ยันประหยัดเพิ่นประหยัดดีเพราะ
ประหยัดเด้
<laughs> โอ
ว่าเครื่องเพิ่น้แพงดี
อันนี้ ตั้งใจซื้อมากินเองติอันนี้นะ
แม่น
ตั้งใจแบบพี่ปั๊บจับใจกับอายมากก็เลย
อืม
มาแวะเพิ่นเนาะ
ยกกินน้ำกันเลย
แม่น
ดนแล้วได้ไม่ได้มา
คิดฮอดเป็นธรรมดาแหละ
เบิ่งตั้งแต่วันหยัง วันต้นวันหยังละ วันศุกร์หรือวันพฤหัส วันพุธ มันบอกวันพุธบอกเฮามามอบเงินค่าช้างแล้วบ่จ้อย แม่เนาะ แม่เนาะ วันพุธ เมื่อวานนี่ก็เป็นวันศุกร์เด้ วันพฤหัสเฮาบ่ได้มาเด้แม่นๆและวันจันทร์อีพุ่นแหละจะลงมาหาน้องอี เพราะวันจันทร์นี่สิเฮอ สร้างเพิ่นมาไล่อัน หลังโค้งหลังคาเฮือนเพิ่น เนาะบ่จ้อย วันจันทร์มื้อนี้เป็นวันเสาร์มาหาน้องมื้ออื่นพัก
โดย
วันจันทร์จังลงมาหาน้องอีก
ต้อง
เนาะตุนเนาะ
โดย
ไม่อีก็มีหอยเอามากินกับนี่นะ
เอ้ากินเลย
นะมึง แมงอีเพิ่นไปจับแมงอีเด้อ
กระเรียว
เอามือนี่บ่จับหรือหาเนื้อติด
บ่หาเดี๋ยวติดเอ้ย
เอาเพิ่นติดนะ
เอายาเอา
อย่างบ่มีก็ติด โอ้
อยู่เนาะ
อยู่เฉย มื้อหน้าเฮาไปหาติดก่อนเฮา ดอกกระเจียวบ่มีบ่แถวนี้
จักเดี๋ยวยังบ่มีนะ
บ่แต่ละปีเคยเก็บบ่
ครับแต่ละ
มี
โอ
โด้ย
โอ้ไปเก็บ หาคือสิว่าแล้วไปหากินบ่ได้ดอก
บ่ได้ดอกไปหากินนะ
ผิดผิดผิด
ผิดกฎ
<laughs>
<laughs> ผิดกฎ <laughs> น้องตุนยังงงน้องตุนยังงงแล้วว่าจ้อย
เอาผิดกฎนะ
เอามากินเนาะ
เอาผิดกฎเฮ้ย
เพชรไปหากินหาอยู่หากิน
หากินหาอยู่ไผสิไปเนาะน้องพิมพ์เนาะ
อยู่แต่ในเฮือนบ่
อยู่แต่ในเฮือนนั่งยิ้มอยู่ในเฮือนนี่แหละ
มันก็บ่ได้แล้วเนาะ บ่ได้ไปหาอยู่ไปหากิน
โอ้ดอกกระเจียวเก็บมากินเองแซ่บแท้นะ
แบบ
บีนั่นไปเก็บอยู่เมืองพีนเนาะ
อยู่ตัดให้
โอ้จะคอยไปเอาอยู่ตาดไห้พุ่น
ไปตัดให้ไปเก็บเห็ดละโงก คือหอดเดี๋ยวจะไปเลย
เข้ากระบวน
แถวนี้มีโคกเนาะ โคกอยู่พูนทางนั้น ย่ำเห็ดออกกับสิบได้ไปน้ำนองแล้วเนาะ ผิดกฎชุมชน
<laughs>
<laughs> น้องตุ้นหูจักเลย <laughs> น้องพิมพ์เนาะ
หักกะหูโตได้
ผิดกฎชุมชนเนาะน้องพิมพ์เข้าไปกับน้องพิมพ์เอาบ่ใจเอ้ย
อืมน้องสอนเนาะ
กับน้องสอนเอา
บ่เป็นหยังบ่เป็นหยังบ่เป็นหยัง
โดนๆเลยได้น้องสอนก็บ่ได้ออกคลิปนำเนี่ย
จักหน่อย
ว่าแต่เพิ่นไปไสเดี๋ยวนี้น้องสอนน่ะ
เพิ่นก็อยู่เฮือนเพิ่น คือว่าเพิ่นบ่สบายบ่
ผิดกฎ
บ่
ผิดกฎแล้วเราก็ต้องไปกับน้องพิมพ์น้องอันนั้น น้องสอน
กกเว้ยแล้วกกเว้ยแล้วนะ
แม่นแม่น
เจอกระทากเอา เจ็บปาก
ผิดกฎเราก็ไปตนไปคนมีกฎ เนาะน้องพิมพ์ เพิ่นเริ่มมีกฎแล้วอยู่เพื่อน
เผ็ดบ่
เผ็ดเผ็ดอยู่
บ่ได้กินน้ำกินน้ำลายเลยมื้อนี้
ว่าผิดกฎอันแนมหน้าบังเอ้ยแล้วเนาะ <laughs>
งงนะ FC ยังงงนำ
โอ้ บ่จ้อย แยงก็มีได้บ่จ้อยเอ้ย
ฮะ
หน้าแยงเห็นแยงช้อนป่าแล้ว
ไปแล้วได้ไปปะแล้วได้
ไปกับน้อง
ไปแล้วบ่
ได้บ่ ได้บ่
ได้ละเดี๋ยว
สิไปกับน้องพิมพ์เอามาในนางสาวไทยลงซ่อนกับน้องพิมพ์กับน้องสอน
อืม
เพื่อเริ่มมีกฎแล้วเฮออยู่เฮือน ถ้า
คนโทษเด้
คนโทษ
<laughs> ถ้าอันเฮ็ดกินอยู่เฮือนนะเพิ่นน่ะ
คือว่ากระดักกระดอยเนาะ
เฮาไปซ่อนมาแล้วเพิ่น
กดดันขนาด
เฮ็ดกินอยู่เฮือนแต่เฮาไปซ่อนเนาะน้องพิมพ์เนาะ
โดย
สามน้องเฮาไปซ่อน มาเฮาเพิ่นเฮ็ด
ได้ไปสายใหญ่ๆไปพร้อมถือไป
แม่นเฮาเพิ่นเป็นแม่ครัวอยู่เฮือน เป็นแม่ซีเรือนเนาะ <laughs> เอ้ยอายหามาแล้วก็เฮ็ดกินเนาะพิมพ์เนาะ
โดย
บ่เฮ็ดแล้ว FC เพิ่นนะสาวไทยเว้าผู้เด้เนาะ
อืม
เออ
คนมีประวัติ
วัดบ่ดีเนาะ
คนมีประวัติ นั่นแหละไปใช้กันยาก
วัดบ่ดี
แดดเห็นลมๆนี่ก็ลมฮ้อนเด้ลมแดดเด้ อันนี้บ่แมงจักจั่นนี่ตำเอา
ตำเสื้อมะม่วงน้อย
ตำแซ่บแต่ได้ตำเด้
มะม่วงกระโส
เคยเฮ็ดอยู่บ่
บ่
คือเฮาตำจิหล่อตำนึงอะ
เคยอยู่ปนแต่ว่ายังบ่เคยตำใส่
แต่
ตำเสื้อมะม่วงกระโส แซ
หมวกก็ซ่อได้หมวกก็ต้องมี
บ มะม่วงกระโสเอ้ยมะม่วงอันต้นกระคิวได้
อืม
มะม่วงกระโสมะม่วงแบบธรรมชาติอันนั้นนะ มันคือกกแบบกกดูแถวนี้ บ่จ้อยมีกินน้ำเนาะ ขนาดว่ามีแซ่บด้วยนี่เนาะ ขันแซ่บเนี่ยให้แม่นบ่กว่านี้
บ่คัน
ฮะ
เย็นน้ำมันกินได้แล้วกินแต่น้ำเนาะ
ปิ้งว่ะ
แซ่บ
ฉันมันประวัติไม่ดีอีวะ
กินก่อน
เว้ย
<laughs> กินก่อน
วะไปเย็นน้ำให้กัน
แต่ตอนกินหมดเด้อว่ะ เป็นลูกค้าเสิร์ฟนี่โอเคอยู่
เย็นจะเต็มบ่
เย็นเบียร์ให้ผู้บ่าวเนี่ยได้เรื่องเพื่อ
เฮาขายเบียร์ได้เฮาเย็นหมดไวๆแล้วเฮ้ย
บ่หมดก็ทิ่มไปน้ำแล้วเนาะ
เอ้ย เฮาจะให้มันหมดเฮ้ย
ยังอัน คอนก้นมันสำเร็จสองคอนี่ก็ปะแล้วขวด
บ่ได้จะใส่เย็นเสือเครื่องกวดกับปะและทิ่มซะล่างแล้วเฮ้ยมันฉันเรื่องมันจะหมด
อืม
มันก็ลุบเลยกินน้ำข้าวจนหมดซะเนาะเฮาผู้ขาย
แม่น
ครับ ให้กินแห้งแซ่บท่านผู้ชมเอ้ย เต็มที่แต่ว่า บ่มี <laughs> ฮะ กินตอนค่ำนี่มื้อแลงพุ่นละ มันจะมีซึก เนาะน้องพิมพ์เนาะ แซ่บแซ่บแซ่บ ไปซ้อนมันจะคนไปมันนะ
สาม
ซ้อนกันไป
บ่ซ้อมมาไป ไปกับหมู่ในบ้านนะ
คือเขาว่าไปดำป่าดำป่าแล้วอยู่พี่ก็
แม่น เขาไปดำคือกันหลาย
ผู้หญิงเขาไปดำ
คนจะเต็มแล้วสิ
เอาผู้ชาย
ผู้ชาย
อยู่บ้านนั้นน่ะ
อยู่บ้านนั่น
นี่เขาไปโซ่
เก่งคงอ่ะ
ผู้หญิงเนี่ยผู้หญิงเนี่ยไปดำยิงปลานะ
ได้ปะกะหลายอย่างไดมื้อนั้นน่ะเห็นเบิ่งคลิป
ถือว่าเก่งนะบ่ค่อยได้เห็นได้ผู้หญิงดำ
แม่นน้องน้องยังบ่ ว่าไปตักเอาได้อยู่
อัน
คันว่าให้ดำนี่ยอมยังบ่ได้เคยดำจักเทื่อ
ปอเขาเจ้ามื้อนั้นน่ะเห็นในช่องคนอื่นเนาะ ได้บักกะหลายหนึ่ง
ผู้สาวบ้านเกียงคงเนี่ยเราไปหมดยิง
น้อง
แม่น
บ้านป่าก็แบบแล้วจับเอาเลยแบบมันฮูนึงป่าน่ะ
ของเฮาเนี่ยเอากล้องเอาลงน้ำเลยของเฮานะ ได้ เห็นเลยคันมีปลากะ ขน้ำใสได้
จะอ่อนเลยว่า
น้ำใสแล้วเขาจะยิงได้น้ำ
ก็น้ำอันนั้นเด็กกะ
นำครั้งนั้นค่ะ
น้ำข้างนั้นก็น้ำ
นำน้ำสีกองบ่
เชกองบ่หรือ
บ่เปะ
บ่แม่นอันเดียวกันนี่
ตาดสะโคยตาดสะโคยล่ะ
เสบังเฮียงบ่แม่นเส้นเดียวกันนี่บ่
น้ำตาดสะโคยลงมา มันไปตบกันกับบ้านเขาน้องนะ
บ่แม่นเนาะเส้น
บ่บ้านเขาน้องอยู่หดโขนี่บ้านเขาน้องตูนบ้านเขานางนะปัด
แม่น
เขา
ยับขึ้น
ไปเส้นนั้นเนาะไปเส้นน้ำมันตาดสะโคย
ใส่ตาดสะโคยเลยมันใส
โอ้มันใส
ทางนั้นเนาะแม่เนาะ
แม่น
ขนำทางนี้นะทางอัน มาแต่วิระนี่มันคุ้นเพราะว่าบ้านน้องนะมันคุ้นเนาะ ก็เลยดำนะมันดำแบบดำแบบเขาเจ้าเสื้ออะไรแล้วก็มุดบันนี้เห็นอ๋อแบบเขาจับป่าขึ้นมานะช่ำนี้ช่ำนี้ป่านะ เนี่ยกินหมดน้องจะกินนะ
กินในนั้นมันก็ท้องแตกแล้วไปกินน้ำมันหมด
มาก็กินซอย น้องผู้เย็นเธอกระเต็มจอกเนาะกินไม่หมด
ทุกคนเรียกเขาที่ไหน ທຸກຄົນเบียร์ปัจจุบันบ่
อยู่ตรงเป๊ะ
อันเคบหมูเพิ่นกันเนาะบ่จ้อย
10,000ได้
แบบนี้ก็อันนั้นอยู่
โอเคอยู่
เออเอาทั้งกินทั้งติไปนี่นะมันจังแซ่บมีติมันก็มีแซ่บ
จมเก่งเนาะ
จมเก่งได้ซื้อของหมูเนาะ
กับหมูได้ยินนี่แต่ละรำคาญเนาะเถอะนางมึงอย่าไปซื้ออีกเด้อ
เฮาก็จื้อหานอยู่บ่หานไม่เท่าน่ะแซ่บมันน่ะสำไพรซื้อมามันน่ะแซ่บเด้
เบิ่งแต่มักเล็ด
เนาะน้องพิมพ์เนาะ น้องพิมพ์จื้อเวนเดอร์หานนี่น้องพิมพ์เด้ออย่าไปซื้ออีกเด้อ เพิ่นเบิ่งคลิปเฮาสิบ่แห้งแล้วเนาะบ่จ้อย
เอาเพิ่นเบิ่งอยู่ตลอดอยู่ได้
เอาตายบาดนี้
แต่เพิ่นคือสิบ่ได้ฮู้ดอกว่า อาหารตัวได้ตัวได้แต่ก็
เนาะ
สิคุ้นๆอยู่
คุ้นๆอยู่เนาะเอ้า ก็แซ่บอยู่มีแม่นว่ามีแซ่บดอก <laughs> แซ่บอยู่ ถ้ามีแซ่บก็คือสิมีหมดดอกท่านผู้ชมเอ้ยแซ่บอยู่ แต่เพิ่นว่าโอ้มีเบิ่งคลิปให้เยอะบ่
ฟังเบิ่งว่าแซ่บอยู่
แซ่บอยู่
คุณหน้าเพอซื้อนะ
เลยแต่ ของแคบเฮา
มื้อนี้บ่ได้มีหยังดอกเนาะ EP นี่มานั่งเบิ่งคนกินข้าว
กินส้มมีแม่นกินข้าวโอ๊ยปิดมันก็เข้านะ
เออ
ข้าวก็ข้าว
กินส้มแล้วก็นางแอนโฮโมนกันนี่แหละ
หนูพิมพ์ว่าเห็นแต่มักเล่น
เนี่ยกูจานนะกู
น้องพิมพ์น่ะคนโด่งไม่ดีได้เห็นแต่มาเล่นเพิ่นเอาเฮอนะพิมพ์เอ้ยนะตูนะ
คนละเจ้ากันบ่
เจ้าเดียวกันไผต่ำก้อนอ่ะโคกนี้ไผต่ำก้อนเอา
น้องจำก่อน
เออดีโคกที่สองมันเป็นประมาณนี้
ตัวนี้จักพันเอาตัวนี้
ราคาซ้ำกัน
เออ
ประมาณนี้โคกที่สองมาจ้อย
สงสัยเราลืมใส่หยังสักอย่างหนึ่งนั่นแหละ
ลืมเสื้อประแดะคอยเว้า
เออต้องลืมคันบ่ลืมบ่เป็นอันนี้ดอก
บางทีลูกค้าหลายบ่จักเนาะ
อืม
เนี่ยเราลืมเสื้อเสื้อประแดะนะ กินกระตั้งตัวนี้ขึ้นแปะตัวนี้กับแบบอยากแบบ
จักแนวใดเนาะ
จะแล้วอยู่แบบนี้นะคือ
ถอดใส่ถ้วยแล้วไปส่งให้แม่ค้าคืนบ่จัก
สาวผู้ไทยจมมาเรียรอไปเลิกกันเลย
เออ
เขาว่าได้เงิน10,000กีบของนะ
เดี๋ยวเฮ็ดจะ10,000กีบเพื่อจะได้เงิน10,000กีบเนาะเฮาไปเป็นเพื่อเฮาก็อยากแซ่บเลย คิดว่าบ่ คิดว่าเฮามาบังเอิญน้องไปตลาดมาเนาะ คิดว่าเพิ่นนี่ น้องพิมพ์เอาพาน้องพิมพ์เอาไปซื้อข้าว
แม่น
ซื้อข้าวจากโลน้องพิมพ์มานี่
10 โล
10 โล
10 โล
กินได้จักมื้อ10โลข้าวสารเนี่ยเนาะ จักมื้อ10โลในเฮือน
จักนะ
ทิศหนึ่ง
10 โลมัน7 มื้อ
3 มื้อเนาะ
แม่น
สามมื้อสามมื้อ
ก็คนก็ มีแต่แบบ น้องๆผู้ดีกินข้าวน้อง
ช่วงนี้บ่ได้ไปหาเงินหาคำหยังเลยเนาะน้องพิมพ์เนาะ บ่ได้ไปรับจ้างเลยเนาะ ไม้นั่นเขาบ่ได้มาเอาบ่เดี๋ยวนี้
บ่
โอ้
พูดเขาเจ้าเอาลงแถวบ้านหุยลี่เดี๋ยวนี้นะ
แถวบ้านดงแถวบ้านแก่งแปแถวบ้านนั้น
เขาเจ้าเอาแถวนั้นคนงานเขานะ คันสมมุติเขาเจ้าเอาน้องไปนี่ก็ไม่ไปทางนั้น
แม่น หึ
ไปเฮ็ดตรงไหน
ไปทางนี้
บ้านกระตันทางเขตบ้าน
บ้านกระตันพี่เนาะ
บ้านสะอี
แม่นไปทางบ้านน้องเอ้ย
โอ้มาทางนี้บ่
แม่น
แสดงว่าคนละสาย
คนละสาย
เวียกสายนี่อยากแล้วแล้ว
คนละสาย
นั่นแล้วยังสายผู้แถวบ้านดงพุ่นเขาน้องอัน
อืม
เขาน้องสบานอันน้องในไปอยู่เนาะ
อืม
ไปใช่เลย
ไปอันนี้ไปทางมายุค่านี่ ยันแถวนี้ยันหมดแล้ว มันตะดนแล้วบ่เนาะคือน้องนางเพิ่นเว้าก็ ได้ 3-4เดือนแล้วเราบ่ได้
เป็นเดือนเลยนะ
แม่น
ไปเห็น ยันหมดเวียกแล้วเด้ พุ่นแล้วบัดเพิ่นตัดหมดแล้วมันป่งพุ่นแล้วเพิ่นยังหาเนาะ
น้องตุ้นเด้ช่วง2-3มื้อนี่บ่ได้ลงมาไปทางใด
อืม มื้อวานนี่ก็ไปเยี่ยมเอื้อย <laughs> ไปเยี่ยมเอื้อยอยู่เสถหมวกพุ่นล่ะเพราะว่าเพิ่นเกิดลูกเด้
อืม
หากะลงมามื้อนี้
เอ้ยเขาอันน้องซ้อนเนาะ
แม่น
โอ้เอ้ยน้องสอนออกลูกคลอดลูก
โดย
ได้ยิงหรือซ้ายลืมถาม
ยิง <laughs> โดย
ผู้หญิงเนาะ
ขี่รถยังสไปลงพุ่น
แน่
ขี่รถจักร
โอ้เก่งเนาะ
ได้ยินแม่ว่าก่ายเฮือนเพิ่นบ่
แม่ <laughs> ก็จะใส่หมวกกันน็อกเด้ถ้าอ่านแต่ป้ายแล้วก็
เพิ่นฮอดเชกตำโมก
ก็เรียกว่าแนมเบิ่งเฮือนเขาเจ้าจื้อเฮือนเนาะ
บ้าน เพิ่นว่าบ้านนากอยแบบก่ายฮอดนากอยอีบ่ก่ายฮอดเชกตะโมกโอ้
ฮอดเสถหมวกแล้วก็ลบมาลบมาแล้วก็ถามเพิ่นอยู่
คันบ่เห็น บ่จื้อเสตะม่วงอีกก็สิแม่นไกลอีกแล้วเนาะ
ยันฮอดพระลานทับ
<laughs>
พอแห้งแล้ว
โอ้อันนี้ไปกลางเว้นกลางคืนน่ะ
พากัน
ไปกลางเว้นไปตอน
ขนาดกลางเว้นเด้เนาะ
แม่
คันกลางคืนนี่แห้งแล้วกลางคืนนี่เนาะ
ดีน้องยังจื้อเทกตะโมกเนาะไปมีจื้อนี่พากันไป
<laughs>
เอาไปฮอดผัดเอ้าคือฮอดไปเสถโมกแล้ววะโอ้ยแม่เว้าแล้วนะแล้วก็ลบ
แสดงว่า บ่ฟังความผู้ใหญ่อันนั้นน่ะ
คือสิแม่นแม่เว้าก็ยังมีละหงินบ่จ่อยเสือหมกกันเนาะ
บ่ได้ยินอยู่อ่ะยังบ่ฮอดเออ
ละหงินอยู่บ่
เออ
ยังบ่ฮอดเออ
เออ คือ
มันบ่แม่นเพิ่นว่า
เออ เออ
เฮ็ดไปเนาะน้องตุนก็เนาะ
เอาแม่ก็เอาใจมันเลยเอา
เออ
ไป
ไปซ้ำสิไปเนาะ
ค่อยกันนะ ค่อยกับผู้ขี้ค่อยกับขี้อยู่หั่นแหละผู้แม่กันเนาะเอาขี้
เอ้า แม่ก็ว่าแบบบ่แน่ใจเนาะเอ้าบ่แม่นฮอดแล้วบ่ลูกเอ้ยเดี๋ยวก็ย่างแม่เอ้ยเอ้ยย่างแล้วก็ไปบ่ได้ว่าบ่ฮอดแล้ว
เออ
บ่จื้อ
บ่เฮือนเพิ่นน่ะ ไกลฮอดอย่างปลาร้าหั่นไกลอย่างปลาร้าหั่นน้อยนึงเนาะเฮือนเราน่ะแม่นเลยมันมีอย่างปลาร้าเด้อไกลฮอดเฮือนเพิ่นน่ะ
มือ แม่น มีหยังปะล่ะ
เอ้ยก็เห็นเทื่อนึง
แคมนา
เออ ฟาดแบบเอาไปไปบ่เอาไปบ่ ไป ฮอดตลาดก็บ่จังจึงน่ะ
บ่ฮอดเออ
ยังมีฮอดบ่เห็นป้ายก่อน
เห็น ฮอดไป เอ้า
<laughs>
หมดแปลกๆแล้วนี่ฮะโอ้ยลบมาคืนลบมาคืนแล้วก็
ไก่เติบแล้วเนาะ
แม่นเพิ่นว่าเอาไปโรงหมอแล้วได้ไปสุขศาลาแล้วเอากลับไปพุ่น
นอนอยู่พุ่นบ่ไปนอนอยู่พุ่น
แม่นไปนอนอยู่โรงหมอหั่นเลย
เอาไปนอนในห้องหมอบ่แม่นนอนเฮือนพี่น้อง
แม่นเพราะว่าเพิ่นเกิดลูก
เพราะว่าเพิ่น
ເກີດລູກຕອນເຊົ້າພຸ້ນ.
ຕອນ 5 ໂມງຕອນແລງ.
ຕອນແລງ ຕອນໜຶ່ງ ອີໜຶ່ງພັດເພິ່ນເກີດລູກ ພັດເພິ່ນຍັງບໍ່ໄດ້ຖ່າຍເບົາເດ້ ແພດໝໍເພິ່ນກໍບໍ່ໃຫ້ເມືອອີກ ຕ້ອງມີແບບວ່າຕ້ອງເພິ່ນຖ່າຍເບົາອອກຊະກ່ອນ ແພດໝໍເພິ່ນຈະໃຫ້ກັບຫັ້ນນະ ເພາະວ່າບະເມືອເຮືອນເມືອຊານ ບັດມັນເປັນຫຍັງເພິ່ນບັດຍາກເນາະ ເຮົາກັບໄປກັບມາກໍ
ລົງໄປພຸ້ນຄືນໜຶ່ງ.
ແມ່ນ ຄືນ
ຄືນໜຶ່ງ.
ກັບມາ
ນອນຢູ່ໂຮງໝໍ.
ຫາກໍມາຮອດມື້ນີ້ບໍ່?
ແມ່ນ ຫາກໍມາຮອດ.
ຮອດຕອນຈັກໂມງ?
ປະມານ 10 ໂມງ.
ໂອ້ ກໍໄວຢູ່ເນາະ.
ອອກມາກໍ 8 9 ໂມງແລ້ວ.
ເກັ່ງຢູ່ຊະເນາະ ຂັບລົດຈັກກະເນາະ ໄປຮອດເຊຕະໝວກເມືອງພີນໄດ້.
ພໍໄດ້ຢູ່.
ຄ່ອຍໄປຄ່ອຍມາ.
ມັນເກັ່ງກໍຈຳເປັນແລ້ວເນາະ.
ແມ່ນ.
ກໍນັ່ງລົດກໍຍາກຢູ່ເນາະ ຈັກຍາມໃດຊິເມືອ ຍາມໃດຊິມາ. ລົດຈັກນັ້ນລະສະບາຍ.
ໃນບ້ານເພິ່ນຈະມາບໍ່ ພໍ່ແມ່ເພິ່ນເນາະ?
ຍັງຢູ່.
ຍັງເອີຍ ພໍ່ແມ່ຈະຍັງເບິ່ງຢູ່ ຍັງ
ເພິ່ນກໍລູກຜູ້ສາວແນ່ ຍັງບໍ່ຮູ້ຈັກແມ່ເພິ່ນກໍຊິຢູ່ແນະນຳໃຫ້ເນາະ.
ແມ່ນ ເພາະວ່າເພິ່ນພັດບອກບໍ່ຟັງຊ້ຳອີກ ໂອ້ໂຫ.
ເນາະ <laughs> ເພິ່ນເອົາໃຈຜູ້ດຽວບໍ່? ລາວບໍ່ໄດ້ໄຫ້ໄດ້ຮ້ອງບໍ່ລະ?
ໂອ້ຍ
ຮະ
ຢ່າເວົ້າ ນ້ອງກໍທັງຢາກຫົວທັງອີ່ຕົນລາວເດ້ ໂອ້ຍ ເຈົ້າຈະບໍ່ປິ
ລາວຈົມແລ້ວເນາະ.
ເຫັນລາວແລ້ວກໍ
ບັດແລ້ວກໍຮອດທີ່ຕົວເອງຫັ້ນແຫຼະ. ບັດແລ້ວເວົ້າຕົວນີ້ເວົ້າໝູ່ກ່ອນ.
ເພິ່ນຍັງມີເຈັບ ເພິ່ນຍັງມີເຈັບ ບັດເພິ່ນເຈັບພຸ້ນແລ້ວ.
ລັກຫົວໝູ່ ເບິ່ງແລ້ວກໍທັງຢາກຫົວທັງອີ່ຕົນລາວແນ່ ຕອນລາວເຈັບແຮງອະ ຕອນ
ສະມາປີໄດ້ເຈັບເນາະ.
ເອີຍເຈັບ ເອີຍເຈັບແພັດຕີ້ເນາະ ຕະບິດນະໄຫ້ ໄຫ້ລະແມ່ວ່າໄຫ້ເຮັດຫຍັງ ໃຜກໍເຈັບຄືກັນຫັ້ນແຫຼະ. ສະເລົ່າໂຫຊິນປຶບໆໆ ເຊັດນ້ຳຕາແລ້ວກໍໄປຍ່າງຝາໄດ້ບັດ ໄປຍ່າງຝາເຮືອນແມ່ວ່າໄປຍ່າງ ຍ່າງ ມັນຍ່າງມັນດີ ບັດດີເຈັບທ້ອງບໍ່ ບໍ່ໄດ້ດີ ແບບເຈັບມາແລ້ວຈະຍ່າງ ຄືວ່າແມ່ນະຫາຍເດີລູກຍ່າງ.
ລາວກໍບາງທີກໍລາວເອັດ ໂອ້ ຈັກສັ່ງສອງສາມຄົນຈັບລາວຫາບໍ່ແພ້ ໂອ້ຍ
ທໍລະມານເນາະ.
ແມ່ນ ທາງນີ້ລະຫົວ ໂອ້ຍ
ເພື່ອຊິໄດ້ລູກບໍ່ແມ່ນງ່າຍຜູ້ຍິງ.
ແມ່ນ.
ບັດແລ້ວໄດ້ລູກມາເບິ່ງກວ່າຄຳເວົ້າຂອງລູກ.
ໂອ້ຍ ກະທຳໃຈເຮົາລ້ຽງແຕ່ກາຍ ລ້ຽງນັ້ນແຫຼະ ລ້ຽງໃຈເຂົາ ເຮົາກໍບໍ່ຮູ້ຈັກເດີ.
ເພື່ອຊິ
ຜູ້ທີ່ອອກມາເປັນຄົນ ໂອ້ຍ ເຫັນແລ້ວກະ
ງ່າຍ ລາວເຈັບແຕ່ 5 ໂມງເຊົ້າຈົນ 5 ໂມງແລງ.
ໂອ້ ຈົນວ່າໝົດມື້ເນາະ ນັ້ນ. ແມ່ຍິງເນາະ ແມ່ຍິງບັດຄືເຈັບຍາກເນາະ. ຖ້າເຈັບປະຕິບັດ 3 ຊົ່ວໂມງໜຶ່ງໄດ້ເດ້.
ໄປແລ້ວ ມາຕຳຫຼັງບໍ່ໄດ້ຮອດຊົ່ວໂມງ ເກີດແລ້ວ.
ພາກັນນັ່ງແອ່ນກັນເລີ່ມມີເນາະ.
ທັງກິນທັງເວົ້າເນາະ.
ທັງກິນທັງແອ່ນກັນ.
ທາງຢາກໄອແດ່ ທາງນີ້ກໍໄດ້ ໄປໄອ
ໝົດຂອງຢູ່ຂອງກິນເນາະ ກິນເກັ່ງອີ່ຫຼີ ແຕ່ລະຄົນມີແຕ່ຈອມນັ່ງແຊ່ໄດ້ນີ້ເລີຍ. ເຂົາເຈົ້າກິນແລ້ວກິນນັ່ງແຊ່ເດ້.
ກິນຈົນວ່າຈົນຈົບຄລິບ ນັ່ງແຊ່ຢູ່ນີ້ນະ.
ເກືອບຊິເຂົ້າເຄິ່ງຊົ່ວໂມງແລ້ວ.
ເພິ່ນກໍບໍ່ໄດ້ກິນເນາະ ນັ່ງທາງຫຼັງຫັ້ນ ມີແຕ່ສາມຄົນກິນ.
ເບິ່ງຊຸເພິ່ນບໍ່ໄດ້ກິນນຳ.
ເພິ່ນນັ່ງເປັນໝູ່ຊື່ເນາະ ນ້ອງພິມ ວ່າຂອງນ້ອງພິມມີແຊບນີ້ ຄັນມັນແຊບແມ່ນວ່າມັນຢາກກະຫຼາຍຖ້ວຍນີ້ນະ.
<laughs>
ເອີ ເນາະພິມເນາະ.
ໂດຍ.
ຍັງໝົດນີ້.
ແຊບເນາະ. ໂອ້ ຂະໜາດ 4 ໂມງຍັງຮ້ອນເນາະ.
ຮ້ອນ. ອ້າວ ຜູ້ນັ້ນໄປສະລິກແລ້ວບໍ່?
ກິນດົນເລີຍເດ້ ນັ່ງແຊ່ດົນ
ໄປສະລິກເລີຍ ໄປສະລິກລົງເລີຍ. ເຮີ້ຍ ກິນໃຫ້ໝົດຊະກ່ອນຕົວນີ້ນະ ແຊບ.
ໄປ ຕອນນີ້ກໍຊິໄດ້ຈົບຄລິບກ່ອນບາດນີ້ ທ່ານຜູ້ຊົມ ເອົາເລັກໆນ້ອຍໆແຫຼະ ບໍ່ມີຫຍັງຫຼາຍ ຄລິບນີ້ກໍນັ່ງເບິ່ງເຂົາກິນນີ້ແຫຼະ.
ມີແຕ່ຈອມແຊທັງນັ້ນເລີຍ. ມີຜູ້ເລ້ງຄືກະນັ້ນບໍ່ເນາະ ນ້ອງພິມ ນ້ອງຕຸນເນາະ.
ຈັກໃຜຊິລ້ຽງໄຫວເດ້.
ອ້າວ ເລ້ງ ໂອ້ ກໍບໍ່ໄດ້ກິນຫຼາຍຊ່ຳນັ້ນດອກເອີຍ.
ເລ້ງປະມານ
ຕຳຄົກໜຶ່ງກໍພໍ ສາມມື້ນ້ອງ.
ໄດ້ຢູ່ດອກ ຂ້ອຍຊິລ້ຽງເອງດອກ.
ຕຳກຸ້ງທະເລເດ້ 150,000 ເດ້.
ເອົາກຸ້ງຝອຍຢູ່ອັນນັ້ນບໍ່ໄດ້ບໍ່? ກຸ້ງຢູ່ຫ້ວຍນະ.
ໂອ້ຍ ຢ່າບໍ່ມີເດ້ ໄປຊ້ອນກັບໝູ່ກັບເດີ ໄປຊ້ອນ ໂຕກໍວ່າຊິໄປຊ້ອນກັບໃຜເນາະ ນ້ອງພິມ.
ໂດຍ.
ໄປສອງ
ໄປຊ້ອນມາແລ້ວກໍເຊາະໆຂຶ້ນມາແລ້ວກໍໄປລວກ ລວກແລ້ວກໍຕຳໃສ່ກະປຸ້ນເດ້. ນີ້ຂອງຜູ້ໃດດັງ?
ບໍ່ແມ່ນ
ຂອງຂ້ອຍນີ້ ລູກສາວ ລູກຊາຍຂ້ອຍ ໜຶ້ງຂ້າວແມ່ນີ້ນະ. ຍາປະຕິ
ເຮົາກໍຊິໄດ້ຈົບຄລິບເລີຍທ່ານຜູ້ຊົມເອີຍ ຢູ່ນຳນ້ອງເພິ່ນ ມາທຸລະຢູ່ໃນເມືອງວັງຄູນນີ້ແຫຼະ ບ້ານວັງຄູນນີ້ແຫຼະ ມາ
ນີ້ແມ່ຖ່າຍຄລິບຢູ່
ວຽກກໍໜ້ອຍໜຶ່ງທ່ານຜູ້ຊົມເນາະ ແລ້ວກໍມາແວ່ຫຼິ້ນນຳນ້ອງຕຸນເລີຍ ກໍຊິໄດ້ຈົບຄລິບພຸ້ນແຫຼະ ພົບກັນໃໝ່ໃນ EP ໜ້າອີກເນາະທ່ານຜູ້ຊົມເນາະ. ສ່ວນເຮືອນເພິ່ນກໍຍັງທັນໄດ້ມີການດຳເນີນການຕໍ່ເນາະ.
ໃກ້ແລ້ວ ໃກ້ແລ້ວ.
ລໍຊ່າງເພິ່ນມາມື້ວັນທີ 8 ມາ
ຈັນ ວັນທີ 8
ມາແລ້ວກໍຈັ່ງມາດຳເນີນການຕໍ່ຫັ້ນເນາະ. ສຳລັບ EP ນີ້ຈົບໄວ້ສ່ຳນີ້ທ່ານຜູ້ຊົມ ເປັນເລື່ອງລາວເລັກໆນ້ອຍໆເນາະ ມາຈອບນ້ອງຕຸນຫັ້ນແຫຼະ ກໍຢູ່ດີມີແຮງຄືເກົ່າເນາະ ນ້ອງຕຸນກໍເນາະ.
ຢູ່ດີມີແຮງຄືເກົ່າ.
ໂອເຄ ໂອເຄ.
ບໍ່ດີມີແຮງ ເພາະເລີຍມີເງິນຫຼິ້ນສົງການ.
ສົງການກໍບໍ່ໄດ້ໄປນະ.
ບໍ່ໄດ້ໄປ
ໄປກໍພໍໄດ້ເງິນອຸ່ນຖົງເນາະ.
ສົງການ
ໄປຕະເລາະຕະຫຼາດເດ້ເນາະ ນ້ອງ
ສົງການກໍຢູ່ເຮືອນ.
ສົງການກໍເອົາໝອນຕຸ້ມຜ້າຫົ່ມ.
ໝູ່ຫຼິ້ນສົງການເຮົານອນຕຸ້ມຜ້າຫົ່ມຢູ່ເຮືອນ.
ບໍ່ຢາກຄິດສະພາບຕົວນັ້ນເນາະ ແບບໝູ່ໄປແຊວໆຫັ້ນນະ.
ມັນເປັນໄປແລ້ວເນາະ.
ໝູ່ໄປແຊວໆ ໂຕເພິ່ນຢູ່ເຮືອນນີ້ ປາດ
ໄດ້
ທຳໃຈ.
ພິມກໍຂີ່ລົດຈັກກາຍໄປຢູ່ລະຫ້ອງເດີ ໄປເດີ ໄປເດີ.
ພິມເອີຍ ເອົາລົດຈັກຄັນນັ້ນເດີ ພິມເດີ.
ທາງນີ້ສັ່ນຈັກໆແລ້ວ.
ທາງເຮົາກໍຊິເອົາລົດມາເອົານ້ອງຊອນນີ້ແຫຼະເນາະ ນ້ອງຊອນນ້ອງພິມໄປ.
ຢາກຄືເຮັດໃສ່ກັນຄັກແທ້ເນາະ.
ໄປຫາສົງພະເດ້ ທຳບຸນ.
ໂຕກໍນອນຕຸ້ມຜ້າຢູ່ເຮືອນນັ້ນແຫຼະ.
ຊິບໍ່ໄດ້ອອກແຕ່ເຮືອນເລີຍ ຊິ
ໂຕເປັນຄົນ
ໄປເດີ ໄປເດີ ວ່ານີ້
ເຮັດເດ້ ອັດປະຕູໄວ້.
ຄັນມີໄຮ່ມີນາ ຄັນອອກໄປຢູ່ສວນມັນວິດຊະ
ເອີຍ ວິດສົງການຊິສັກ 3 ມື້ຈັ່ງເຮົາມາ.
ຂອງແບບນີ້ໄດ້ໄວ ວິດໄວໆເຖີດ ບໍ່ໄດ້ 3 ມື້ນີ້ນະ. ແຕ່ກ່ອນນັ້ນແຫຼະ ອ້າຍກໍວິດໄວໆເຖີດ ບໍ່ມີລົດໄປເດ້ ບໍ່ມີເປັນ ເງິນກໍບໍ່ມີແດ່ ເປັນໄຂ້ແດ່ໃສ່ເນາະ. ວິດໄວໆເຖີດວ່າ 3 ມື້ນີ້.
ອັນນີ້
ເອົາ ປີນີ້ເພິ່ນແຮງຫຼາຍເດ້ປີນີ້.
ຮອດວັນທີເທົ່າ
ຮອດວັນທີ 17
17 18 ພຸ້ນ ໄຫຼເລີຍປີນີ້.
ເອົາມາເລີຍ
ສາມສີ່ລິນປີນີ້ນະ ໃຜບໍ່ໄດ້ໄປຜູ້ນັ້ນອົດເນາະ.
ເຮົາໄປພິມເອີຍ ຈະມາຮັບເດີພິມເດີ.
ໂອ້ຍ ທາງນີ້ເດ້
ຈັກແລ້ວ ຄັນຢາກແຫກ
ທາງນີ້ເດ້.
ຄັນຢາກແຫກກົດກໍແລ້ວແຕ່.
ຢ່າ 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 ມັນຜິດກົດຈະລາຈອນແລ້ວມັນຍາກ ເຈັບຫົວໄດ໋ ໂຕຊິໄປແກ້ແນວໃດ. ໂອ້ຍ ຢ່າ ເຊົາ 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 ເນາະ ເຮົາໄປແຕ່ເຮົານີ້ພິມເອີຍ.
ຜູ້ເອື້ອຍກັນເນາະ.
ເຊົາ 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 ເຈັບຫົວຈົນບໍ່ໄດ້ນອນເລີຍ. ເຊົາແມ່ ເຊົາແມ່ ຈະໄປເຮັດຜິດກົດເພິ່ນ. ເນາະ ນ້ອງພິມເນາະ. ເອົາ ນ້ອງພິມມີອັນນັ້ນນີ້
ປິດດີກວ່າ ຈັກໄກ່ຈັກບາດ.
ຜູ້ໂສດນີ້ເນາະ ນ້ອງສອນພຸ້ນແຫຼະ.
ເຕັມທີ່ແລ້ວເນາະ. ທາງນີ້ລະນອນຕຸ້ມຜ້າຫົ່ມ ເອີຍ ແນ່ນອນ ບໍ່ໄປໃສດອກ.
ຈິກກະຄັກເດີ ຢ້ານລະຫງິນໝູ່ເດ້ ຈິກກະຄັກ ຢ້ານໝູ່ເອົາລົດມາເດ້. ຈິກໂຫຈິກຕີນ ຈິກຫຍັງໜາວມື້ນີ້.
ອ່ະ ພໍແລ້ວ ຂໍຈົບຄລິບເຖາະ ພໍແລ້ວ ແຮງເວົ້າແຮງຍາວ. ພົບກັນໃໝ່ໃນ EP ໜ້າ ທ່ານຜູ້ຊົມ. ສຳລັບ EP ສະບາຍດີ.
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 ເລີ່ມຫາ.